จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจมิอยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกหนักแน่นสุดจักถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทร ยามจากจรจึงมิจากไปจากใจ เพราะเราอยู่บ้านนี้มีความรัก เป็นที่พักโอบเกื้อเอื้ออาศัย ให้ชีวิตมีค่าก้าวหน้าไกล ถึงหลักชัยแห่งอาชีพตามครรลอง ณ วันนี้พี่อำลาพ้นหน้าที่ ณ วันนี้พ้นภาระสิ้นทั้งผอง บนบ่าหนักพักกายงานก่ายกอง เหล่าน้องๆขอสืบต่ออุดมการณ์ เป็นภาระหน้าที่คนรุ่นหลัง มิหยุดยั้งพันธกิจต้องสืบสาน คือเพาะบ่มคนดีมีการงาน กระทำการประโยชน์แท้แก่ชุมชน
ด้วยสัจจะ ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลัก การเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน